สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับ พ่อพามนะคะ น้องปอนด์ปภังกร แล้วก็ต้าวหยองยุคลเดชนะคะ หลังจากเต้ยลาเสร็จแล้วลงมาข้างล่างก็มาพบกับแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วุ่นวายกันใหญ่นะคะ ขอถ่ายรูป สารพัดคนโน้นคนนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณคลิปแอปปอนด์ปภังกรแฟนเพจด้วยนะคะ แล้วก็ นนท์ชัยนันท์ เจ็ดแปดเก้า แฟนเพจต้าวหยองยุคลเดชนะคะ แล้วก็ยายwandee ชาแนลนะคะ เรามาชมคลิป เบื้องหลังก่อน จบเต้ยลานะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
เห็นแล้ว
เอ็นให้มาเสมอกันเด้อแม่ นะคะ
แม่แม่ เอฟ ซี แม่เป็น เอฟ ซี
กระตาเขากัดได้หรือ
หมอกระตาแสดง
เนี่ย
ไว้ จะแวะไหมคะไม่แวะใช่ไหม
ขอบคุณครับ
เอาเอาตัวนี้ให้แม่สิส่งให้แม่ปินนะว่าร้อนร้อนหน่อยแม่ปินอีจ๋า โอ๊ยกล้องแม่
น้องสาวเจ้าตัว
อานนท์